ขอสอบถามครับถ้าพนักงานไม่ฉีดวัคซีนบริษัทบอกเลิกจ้างได้ไหม มันก็เป็นสิทธิ์ของนาย คดีแบบนี้ยังไม่มีขึ้นสู่ศาลนะครับแต่ผมคิดว่าเราก็น่าจะฉีดนะ ถ้าเราไม่ฉีดในสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะเป็นการเลิกจ้างที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว อาจจะเป็นการขัดคำสั่งนายจ้าง นะครับพอขัดคำสั่งนายจ้างก็เลิกจ้างก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยอันนี้ก็เป็นห่วงอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ความเห็นส่วนตัวคิดว่าฉีดดีกว่านะเพราะว่าบ้านเมืองตอนนี้มันหนักเหลือเกิน นะครับความเห็นส่วนตัวนะมีคนถามมานะ นะครับนะถ้าใครไม่อยากฉีดก็ลาออกไปนะฮะนะเพราะสถานการณ์บ้านเมืองมันหนัก ถ้าเราไปขัดคำสั่งนายจ้างเขาก็ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าของพรบแรงงาน นะครับ นะครับก็สามารถที่จะเลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยถ้าเป็นการขัดคำสั่งนายจ้าง นะครับก็ว่ากันไป ก็สบายๆนะครับสถานการณ์บ้านเมืองมันหนักหนานะขอเสียงหัวเราะแบบเก่าจะดีได้ไหม นะครับจุกรูจุกรูนะครับหัวเราะก็ นะครับหัวเราะไม่ค่อยออกนะฮะตอนนี้บ้านเมืองมันแย่เหลือเกินครับพี่น้องครับ ขออนุญาตไม่หัวเราะดีกว่า เอฟ ซี คลองสามวา เราไข้ขึ้นจัดยาสารพัดเมื่อเช้าจานคนติดรอบด้านเลยอ๋อถ้าใครไข้ขึ้นมีอาการที่ดูแล้วเป็นเสี่ยงก็ไปหาหมอนะเมื่อเช้าในหมู่บ้านผม นะครับก็มีคนคนหนึ่งนะมีอาการเจ็บคอและไอและเป็นไข้ผมก็เลยบอกเอ้ยไปหาหมอเลยไปโรงพยาบาลเลยครับเพราะมีอาการเสี่ยงครับเจ็บคอเป็นไข้ไอเนี่ยเข้าเลยเข้าตำรับตำรา ผมก็ไอเป็นบางครั้งนะครับแต่ไม่ได้เจ็บคอไม่ได้เป็นไข้ไอเพราะมันเป็น นะครับมันก็เป็นคนไอจำ <coughs> นะครับนะครับไม่มีอะไรครับ นะครับจะเอาผิดคนที่โพสต์แม้แต่เรื่องจริงที่ทำให้คนหวาดกลัว นะกฎหมายฉบับล่าสุดนะครับเขาเรียกข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดของรัฐบาล นะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับคือวันนี้มันจะมีข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ด ออกตามความในพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย โดยพลเอกประยุทธ์ลงนามเนี่ย นะครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งเขาบอกว่านะ <coughs> การนำเสนอข่าวสารการโพสต์การแชร์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันเกิดความหวาดกลัวก็จะมีโทษจำคุก นะถ้าจำไม่ผิดสองปีหรือไงนะปรับสี่หมื่นอะไรประมาณนี้โทษจำคุกไม่แน่ใจ นะไอรอเขาก็เลยโพสต์ผมก็เลยแชร์มา ผมก็ไปอ่านสาระจากไอรอมันก็ได้ประโยชน์ดีนะ นะครับประกาศของอคุณประยุทธ์เนี่ยนายกเนี่ย คราวนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเอาเรื่องจริงมาโพสต์เนี่ยติดคุกด้วยหรือ เพราะไอรอเขาตีความอย่างนั้นคือการตีความกฎหมายเนี่ยก็ตีความได้หมด นะไอรอบอกว่าถึงแม้เป็นเรื่องจริงแต่ทำให้คนกลัวถ้าใครโพสต์ตั้งแต่วันนี้ไปก็ติดคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทนะครับตาม ตามข้อกำหนดข้อที่สิบ <coughs> ข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ด ไอรอบอกถึงแม้เป็นเรื่องจริง นะครับนะทำให้คนกลัวก็เจอคุกสองปีปรับ สี่หมื่น นะครับ หลายๆคนเขาบอกเฮ้ยทำไมวะนี่มันประเทศประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่เกาหลีเหนือ นะครับทำไมพูดความจริงแล้วต้องติดคุกสองปีตาม ข้อกำหนด ฉบับที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดเนี่ยมันขนาดนั้นเชียวหรือ อันนี้ก็ผมอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลนะ เฮ้ยนี่มันประเทศไทยไม่ใช่เกาหลีเหนือนะหรือหรือพี่น้องคิดว่าอย่างไร นะครับนี่นี่เขาว่านะอืมนะครับ นะ นะเนี่ยนะดูดูจากไอรอเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดเนี่ย นะ เนี่ยเขาบอกว่าโทษจำคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทนะก็คือโทษขั้นสูง นะข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ด อืมนะ ข้อสิบเอ็ดมาตรการเพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร นะบิดเบือนก็หมายถึงเจตนา ที่จะนำเสนอข่าวหรือโพสต์แชร์เป็นเท็จ อันทำให้เกิดการเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเสนอข่าวที่ทำให้เกิดให้เกิดการแพร่หลาย นะครับที่มีข้อความทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวอืมคือหมายถึงว่าเวลาคุณโพสต์อะไรแล้วถ้ามีคนกลัวนะคุณก็ติดคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทโทษสูงสุด นะครับ นะหรือกระทบต่อความมั่นคงหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีทั่วราชอาณาจักร ก็หมายความว่าคุณอาจจะโพสต์ในต่างจังหวัดก็ได้ที่ไม่ใช่กรุงเทพภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ติดคุกหมด นะ นะครับนะเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวการโพสต์การแชร์วันนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าทำให้คนเกิดความกลัวไหมเจตนาบิดเบือนไหม เจตนาทำให้คนเข้าใจผิดหมายถึงว่าทุกการกระทำต้องมีเจตนา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา เราเอ่อนำเสนอปกติ นะครับเราเห็นว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง นะเอ่อเราเตือนภัยประชาชนให้ระมัดระวังผมว่าส่วนตัวไม่มีความผิดหรอกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย บุคคลย่อมมีเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในการแสดงความคิดเห็นสื่อมวลชนอย่างผมเนี่ย เขาเรียกว่าสื่อออนไลน์ก็มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการนำเสนอข่าว นะตามรัฐธรรมนูญถ้าผมจำไม่ผิดมาตราสามสิบห้า นะถ้าผิดขอโทษด้วยนะเพราะแก่แล้วบางทีจำไม่ได้ตัวบท เพราะฉะนั้นอย่างการนำเสนอข่าวของผมเนี่ยหรือสถานีโทรทัศน์สำนักข่าวเนี่ยมันก็มีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวตามความเป็นจริงถึงแม้คนจะหวาดกลัวผมว่ามันไม่น่าจะมีความผิด แล้วก็ไม่เห็นด้วย นะพูดเรื่องจริง นำเสนอข่าวเรื่องจริง นะแต่มีคนกลัวติดคุกผมไม่เห็นด้วยนะ ถ้าจะตีความแบบนี้นะครับนะแบบที่ไอรอตีความเนี่ยผมไม่เห็นด้วยแต่เคารพในความคิดเห็นของไอรอนะและผมเชื่อว่า รัฐบาลหรือตำรวจคงไม่มีใคร ดำเนินคดีนะคนพูดความจริงแล้วติดคุก ฮะจุกรู นะมันไม่ใช่เกาหลีเหนือนะนี่ประเทศไทย ถ้าข้อกำหนดยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะเนี่ยฉบับที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยออกแบบนี้ มันมันจะเหมือนเกาหลีเหนือหรือเปล่า นะครับ พูดความจริงแต่มีคนกลัวติดคุกเออผมไม่เห็นด้วยกับกับการตีความลักษณะเนี้ยของไอรอนะแต่ด้วยความเคารพนะครับคือการการการตีความกฎหมายมันแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีความผิด นะ เพราะว่าดูจากประกาศนะเขาเริ่มต้นคำว่าบิดเบือนก็คือหมายถึงมีเจตนารู้อยู่แล้วว่าดำแต่พูดเป็นขาว รู้อยู่แล้วว่าขาวพูดเป็นดำอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมัน มันทั้งเท็จทั้งบิดเบือน แต่ถ้าไม่มีข่าวคนติดโควิดตาย บุคลากรทางการแพทย์ ฉีดไปแล้วสองเข็มแต่ก็ต้องตายอย่างเงี้ยมันเป็นความจริงเนี่ย นะคนอาจจะหวาดกลัว นะเพราะฉะนั้นคนนำเสนอข่าวคนโพสต์ติดคุกอันนี้ผมไม่เห็นด้วยแล้วพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ นะพี่น้องเห็นด้วยไหมผมไม่เห็นด้วยนะเราก็เอามาเล่าให้ฟังอันนี้ฉีดไปแล้วอ่าสมมติ ฉีดวัคซีนยี่ห้อหนึ่งสองเข็ม รัฐบาลบอกโคตรดีเลยนะ นะยี่ห้อนี้โคตรดีเลยเอาเป็นวัคซีนประจำชาติเลย นะครับนะวัคซีนหลักอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะฉีดไปแล้วสองเข็มปรากฏบุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ตาย ก็นำเสนอข่าวไงมันเป็นความจริงอะคนจะได้รู้ว่าฉีดสองเข็มแล้วก็ตาย นะที่รัฐบาลบอกฉีดสองเข็มแล้วกันตายได้อาจจะไม่กันติดแต่กันตายแต่ปรากฏมันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ก็นำเสนอข่าวก็โพสต์คนก็ถามว่ากลัวไหมกลัว คนที่ฉีดมาแล้วสองเข็มก็กลัวอ้าวชิบหายไม่รอดนี่วะ นะบุคลากรทางการแพทย์ตามที่เป็นข่าวก็คงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่อเอ่ยชื่อท่าน ก็ตาย คนก็แสดงความเสียใจกันอยู่เนี่ยนะครับ นะถามว่าคนตกใจไหมตกใจกลัวไหมกลัว นะครับใครๆก็กลัวอ้าวเฮ้ยยังไงแน่วะไม่ฉีดก็ตายฉีดก็ตายเอาไงแน่หรือกูอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า นะคนก็หวาดกลัวนะอย่างเงี้ยมีความผิดไหม ถ้าตีความว่าเฮ้ยพูดความจริงแล้วมีคนกลัวติดคุกอ่ะ พูดหยาบๆติดคุกอ่ะ นะที่นั่นที่นี่ติดโควิดที่นั่นที่นี่มีคนตายคาบ้าน นะนะอ่าคนแถวๆนั้นตกอกตกใจกันเอามีความผิดติดคุกสองปีเหรอผมว่า พูดหยาบๆนะแม่งไม่น่าใช่ว่ะตีความแบบนี้ นะด้วยความเคารพนะฮะนะครับผมว่า ตำรวจจะไปตีความงี้ไม่ได้ผมว่าไม่น่าใช่ตำรวจออกมาชี้แจงหน่อยนะ แต่ผมว่าแม่งไม่น่าใช่พูดความจริงแม่งไม่น่าติดคุก นะเพราะอะไรมันเป็นการเตือนเป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร นะสื่อมวลชนผมเองก็เป็นสื่อมวลชนนำเสนอข่าวสารอ้าวเฮ้ยแม่งมีคนตายวันสิบวันแล้วไม่มีเตียงไม่มีรถไม่มีใครมารับเลยตายห่าเหมือนหมาข้างถนนอยู่ที่บ้าน พอนำเสนอข่าวคนตกอกตกใจกันติดคุกสองปีอะไม่ได้เราแค่บอกพี่น้องประชาชนว่าแม่งมีคนนะนอนตายห่าคาบ้านอยู่เนี่ย แค่นี้ติดคุกมันมันไม่น่าใช่อะนะด้วยความเคารพนะ นะผมว่ารัฐบาลหรือตำรวจไม่น่าจะมาจับพวกนี้เขาน่าจะจับพวกข่าวปลอมมากกว่า ข่าวปลอม นะไม่มีแล้วแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายรัฐบาลใส่ร้ายลุงตู่อะไรเงี้ยนะใส่ร้ายโรงพยาบาลใส่ร้ายหมอไม่มีมูลความจริงเลยเกิดพูดความจริงติดคุกเนี่ย นะผมว่าแม่งเลวร้ายยิ่งกว่าเกาหลีเหนือถ้าพูดความจริงติดคุกเนี่ย นะย้ายไปอยู่เกาหลีเหนือดีกว่า นะครับนะเข้าใจนะ นะอันนี้ผมตรงไปตรงมานะ นะใครแม่งจะมาจับกูก็จับไปนะถ้ากูพูดความจริงและประชาชนได้ประโยชน์เนี่ย แล้วกูต้องไปติดคุกติดตารางเพราะฝ่าฝืน อ่าเขาเรียกอะไรข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยกูพร้อมติดคุกว่ะ เพราะกูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม นะมีความรู้ทางกฎหมายมาจัดรายการมาตีความกฎหมายที่ดูแล้วประชาชนแม่งน่าจะได้ประโยชน์กับเสือกกลายเป็นติดคุกฝ่าฝืนข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งมีผลในวันนี้ตามนโยบายรัฐบาลข้อสิบเอ็ด นะ จะอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไรวะว่าแล้วก็จุกรู จุกรูมันจะอยู่ไปทำหอกอะไร เอ่อพวกระดับแบบ ชนชั้นปกครองไปถามพวกยากจนริมถนนเนี่ย เนี่ยลุงตู่ขับรถไปคนเดียวเนี่ยไม่ต้องเอารปภไปลงไปถามนี่ไอ้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวข้างทางแล้วส้มตำ ขายทุเรียนขายมังคุดเนี่ย เฮ้ยไปถามนี่พวกเองเป็นไงลำบากกันไหมอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรไหมไปถามกันเลยเราจะได้รู้ว่าแม่งลำบากยังไงตลาดลงตลาดนัด ผู้ปกครองโรงเรียน นะ เรียนก็ไม่ได้ค่าเทอมแม่งก็ไม่ลดกระทรวงศึกษาจะว่ายังไง จนหลายคนถามว่ารัฐมนตรีศึกษา ถ้าถ้าไม่สามารถกดดันโรงเรียนเอกชนให้ลดค่าเทอมได้ก็บางคนก็บอกว่า เออลาออกดีไหมครับท่าน หาคนที่เขาทำได้มาทำแทนท่านดีไหมเข้าใจว่าบางครั้ง ท่านไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะก็เป็นคำถามประชาชนเนี่ยคือต้องลงไปดูว่าเขาลำบากยังไง นะแม่ค้าแม่แม่ค้าพ่อค้าแรงงาน โรงงานอุตสาหกรรมชาวบ้านไปคุยเขาเลยเราเราเราไปคุยเองเลยไม่ต้องผ่าน พวกหน้าม้าขาประจำที่ปรึกษาทั้งหลายลุงตู่ลงลงไปดูสิไปคุยกับเขาสิ ว่าเขาลำบากยังไงจะโอ้โหเมื่อเช้านี่ผมไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ด แถวแถวบ้านผมเยื้องเยื้องบิ๊กซีถนนพระรามอ่าถนนเลียบคลองสอง นะก็ไปคุยกับเจ้าของร้านเนี่ยครับก็เป็น เอฟ ซี เนี่ยก็โหลำบากครับโอ้โห นะ คนซื้อแม่งก็ไม่มีนั่งกินก็รัฐบาลก็ห้าม นะก็ลำบากเจ๊งชิบหายหน้าเน้อเหี่ยว ลูกจงลูกจ้างก็ไม่รู้จะมีเงินจ่ายหรือเปล่าเนี่ยรัฐบาลลุงตู่ลองไปเดินดูไปฟังครับ รายการผมไม่ใช่รายการด่ารัฐบาลนะแต่กำลังกำลังเอาเรื่องที่ประชาชนก็ต้องตั้งคำถามไปถามท่านนายกนะท่านฟังอยู่หรือเปล่าครับจุกรู นะ ไปฟังเองเลยนายกครับไม่ต้องมีอะไรไปไปตามตลาดนัดตามชาวบ้านโควงโควิดเนี่ยมันมันจะกินจะอยู่ก็ไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่มีเจ็บป่วยยังไง ไปดูฮะลงพื้นที่เองครับ นะไม่ต้องกลัวติดโควิดหรอกครับ นะถ้าเราเกิดเป็นนายกแล้วเราติดโควิดตายในตำแหน่งนะโอ้โห โคตรเท่เลยอะ ประชาชนก็บอกเนี่ยตายในหน้าที่ฮะ เนี่ยดูบุคลากรทางการแพทย์ที่จังหวัดอะไรสมุทรสาครนั่นไงที่เขาเรียกว่าหมอหนึ่งหมอหนึ่งอะนะอันนั้นก็ตายในหน้าที่นะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะหมอหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกหมอหนึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสตเขาเรียกอะไรโรงพยาบาลตำบลสุขภาพตำบลก็ตายในหน้าที่ ฉีดไปสองเข็มแล้วไม่รอดรายงานข่าวจริงเท็จยังไงผมไม่ยืนยันนะไม่ต้องมาแจ้งความจับกูนะจุกรู นะ กูก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนนี่แหละ นะเนี่ยเนี่ยดูนี่จะไปดูบ้างเนี่ยไปไปดูเป็นยังไงบ้างที่สมุทรสาครนะ นะไปไปร่วมงานส่งงานศพอะไรบ้างไหมนายกลองไปที่โอ้โหมันจะได้ใจประชาชนนะไปดูที่ไอ้พวกนะนั่งรอนอนรอแถววัดมหาธาตุบางเขนอะไรอ่ะไปดูที่มันเฮ้ยเฮ้ยบ้านเมืองแม่งอะไรขนาดนั้นมั้ง นะครับเนี่ยแล้วก็จะอนุมัติให้มีการใช้ อุปกรณ์ไอ้ที่อะไรก็ rapid antigen อะไรต่ออะไรเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกแล้วแม่งไม่ใช่หมอนะ นะจะได้ลดลดจำนวนผู้ติดโรคเลิกอะไรลงได้บ้างหรือไม่อย่างไรลองดูสิหาวิธีอื่นนี่ นะเอ่อถ้าเราทำแล้วทำไม่ไหวแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาช่วยประเทศชาติมันของทุกคนน่ะ นะหมอเหมือก็มาไลฟ์สด วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกันเยอะแยะหมอนั่นหมอนี่อะไรเต็มไปหมดนะก็ดูกันต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยเข้ามาแล้วก็แชร์ให้ถึงลุงตู่ถึงรัฐบาลถึงอนุทิน นะครับ ตื่นขึ้นมาก็มีแต่คนตาย คนติดเพิ่ม คนไม่มีงานทำครอบครัวทะเลาะกันไฟแนนซ์ทวงหนี้ปัญหาแม่งโลกแตกหมดก็ไม่รู้นะฮะนะครับ นี่ก็คือปัญหาบ้านเมืองตอนนี้เราไปทางไหนก็มีแต่เรื่องพวกนี้ นะศาลยุติธรรมเกือบทั่วประเทศตอนนี้ก็เลื่อนการพิจารณาคดีไปถึงนู่นนะถึงเดือนหน้า นะใครที่มีเรื่องคดีความฟ้องร้องตอนนี้เขาเลื่อนหมดนะ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าท่านประธานศาลฎีกาก็มีนโยบาย นะครับให้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน นะครับนะมากกว่าความเร่งรีบในการพิจารณาคดีก็ต้องเอาวิธีการพิจารณาคดีแบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ ก็หมายความว่าไต่สวนพยานกันทางมือถือเนี่ยพูดง่าย นั่งอยู่บ้านแล้วก็ทนายก็ใส่เสื้อคุยศาลก็นั่งอยู่บนนะความต่างๆตรงนี้ก็ต้องเลื่อนไป นะเออนะครับใครติดคุกก็ติดกันไป มีข้อมูลว่าพี่โทนี่เป็นหุ้นส่วนกับไฟเซอร์จริงไหมผมว่าไม่จริงอะนะครับไม่จริงหรอกเป็นข่าวลือข่าวปลอมนะครับถ้าโทนี่เขาเป็นหุ้นกับไฟเซอร์นะ นะเอ่อสังคมก็รู้แล้วก็ด่ากันเละเทะนะอืมนะครับคงไม่จริงนะครับความเห็นส่วนตัวนะผมว่าไม่จริงครับมันก็เป็นข่าวที่แบบข่าวปลอม อืมนะครับ นะครับเซ็นทรัลปิดตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ยกเว้นเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ท็อปมาร์เก็ตธนาคารร้านขายยาเวชภัณฑ์เปิดบริการปกติร้านอาหารส่งกลับบ้าน take home อืมอืมนะครับ ชุดตรวจโควิด นะและปิด antigen test ชุดละไม่เกินสี่ร้อยบาทอืมก็ว่ากันไป นะครับ ตำรวจจ่อดำเนินคดีคนที่จัดนางงามมิสแกรนด์ สมุทรสาคร ไม่สวมแมสหลังผอ.เขตห้วยขวางแจ้งความก็ว่ากันไป ช่วงนี้จะจับกันไปถึงไหนก็ไม่รู้โอ้ นะ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า ตอบรับเคอร์ฟิวคืนนี้ นะให้บริการแค่สามทุ่มนะใครจะไปไหนมาไหนก็ระวังนะ นะมอเตอร์เวย์อ่าห้ามเดินทางข้ามจังหวัดปิดมอเตอร์เวย์ตั้งแต่สามทุ่มนะ เออรู้ๆกันด้วยนะครับ ไฟแนนซ์โหดยึดรถทิ้งเด็กลงกลางทางอันนี้ใช้ไม่ได้นะ เห็นได้ข่าวว่าสถาบันการเงินไล่ออกไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับนี่แย่มากนะผมไม่สอนเรื่องทวงหนี้ยึดรถนะครับ นะยึดรถเด็กเด็กเอาเด็กทิ้งข้างทางนี่อันนี้ก็ไม่ไหวใช้ไม่ได้แย่มากไม่ควรจะ มาทำงานอาชีพยึดรถนะ เด็กแว้นถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก ท้าทายกฎหมาย ศาลสั่งยึดใบขับขี่หกเดือน นะ สั่งริบมือถือรถของกลางพักใช้ใบอนุญาตหก หกเดือนอย่าไปทำนะครับหนูๆครับ นะครับนี่ก็มีเรื่องสำคัญเยอะอืม เอส ซี บี จับมือโรบินฮูดออกมาตรการส่งฟรีทุกออเดอร์ช่วงล็อกดาวน์ช่วยเหลือประชาชน นะครับอืมอนุทินลอยเองฝ่าสายฝน รับผู้ป่วยติดเตียงส่งโรงพยาบาลกลางดึกดีครับดีครับ นะครับนี่แหละครับนี่ก็บ้านเมืองเราก็ต้องช่วยกันนะครับสร้างภาพไม่เป็นไรนะแต่ขอให้ทำงานครับ นะขอให้ทำงาน อืม อืม โรบินฮูดส่งส่งฟรีเจอด่วนกดสั่งไข่ดาวจากปทุมไปสมุทรปราการหนึ่งฟองห้าบาทข้ามจังหวัด สั่งไกลของไม่สดอ่าสั่งสั่งไกลของไม่สดยกเลิก เนี่ยกลั่นแกล้งเขาเนี่ยพวกนี้ระวังนะ นะ นะอัยการโพสต์เนี่ยบอกว่าอะไรมาตราสามเก้าเจ็ดประมวลกฎหมายอาญานะเป็นการข่มเหงรังแกผู้อื่นนะ นะระวังโทษปรับไม่เกินห้าพัน ระวังนะฮะที่ไปเที่ยวสั่งๆนะเนี่ยระวังโทษปรับไม่เกินห้าพันนะ มาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็คงเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะ นะอันนี้ก็ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวผมต้องมีงานทำ นะก็รอดูรัฐบาลตอนบ่ายจะเยียวยายังไงนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ